กลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านคือพันตำรวจเอกธิติพัฒน์อินทรรักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์มีโครงการดีๆมากมายและสถานการณ์เรื่องของอาชญากรรมเรื่องของปัญหาสังคมอะไรต่างๆที่นั่นเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปสอบถามกับท่านกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับแหมสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ ศรีเทพเมืองเก่า
ดินที่ศรีเทพเนี่ยเขาจะเป็นสีแปลกๆคล้ายๆลูกรัง
อื
ครับ
นะ
ม
ครับ
เออถ้าใครไปเห็นนี่จะเอ๊ะก็ยังกลัวอยู่เหมือนกันเอ๊ะเพาะปลูกอะไรดีไหมครับ
ก็คงได้ประมาณอ้อยครับประมาณอ้อยมันสำปะหลัง
อืมมัน
อ๋อ
ข้าวนาข้าวก็ไม่ค่อยมีครับ
สำปะหลัง อื
อ๋อแสดงว่าดินลักษณะนี้ไม่ไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่
ม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นคนศรีเทพส่วนใหญ่ก็ก็แต่ก็ยังทำการเกษตรกันอยู่ดีถูกไหม
ยังทำอยู่ครับ ครับ
อืม
อืม
ทั่วไปเลยครับ ก็เป็นเป็นพวกนี้ครับชาวไร่อ้อยแล้วก็มันสำปะหลังซะส่วนใหญ่ครับ
อ
อืมปัญหาอาชญากรรมอะไรเยอะไหม
ืม
ก็พอสมควรนะครับ เพราะว่าศรีเทพนี่เป็นอำเภอที่อยู่ทางตอนใต้สุดของจังหวัดนะครับเรามีเขตติดต่อกับจังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ ลพบุรี
ทั้งทั้งทั้งสามด้านเลย
อ
ครับ
นะครับ ทีนี้
ื ม
ก็เป็นเป็นเวลามีมีเหตุมีอะไรเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นเกี่ยวกับคนที่อยู่จากภายนอกนะครับ
อืม
ภายนอกจังหวัดเราเนี่ยเข้ามาก่อเหตุแล้วก็กลับออกไป
อืม อืม
อ๋
มีพอสมควรครับ
อ๋อครับ
อ
เหมือนกับว่าพอก่อเหตุเสร็จก็ไปลพบุรีต่ออะไร
อาใช่
<laughs> ประมาณ
เงี้ยนะ
กลับ
นั้นครับประมาณนั้นครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยทางไหนนะเพราะตั้งตั้งสามทิศ
ใช่
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับ
ติดสามทิศเลย
ครับครับ
เออก่อการก่อเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอะไรฮะฉกชิงวิ่งราวขโมยหรือว่าฆาตกรรมกันอะไร
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็เป็นประเภทเกี่ยวกับทรัพย์ครับ
อืม
นะเข้ามาลักทรัพย์นะเข้ามาลักทรัพย์โดยวิธีการต่างๆนะครับที่เขาที่เขาเข้ามาเนี่ยอย่างบางทีก็นะครับแฝงเข้ามาในรูปของคนที่มาขอซื้อนะครับพืชผักสวนครัวกับชาวบ้าน
อืม อืม อืม
อ
อ่าอ่า
นะครับพอชาวบ้านไปสารวนในการที่จะไปตัดให้ไป
ืม
อืม
ขุดให้อย่างเงี้ยอีกส่วนหนึ่งที่มาด้วยเนี่ยก็
อืม
แอบเข้าบ้าน
อืม
ลักลักของไปอะไรพวกนี้ครับ
อ๋
นะก็เสร็จ
อืม
อ
แล้วก็กลับในพื้นที่ของเขา
ครับโอ้มีลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะฮะ
ครับ ครับ
ในเขตชนบทอ่า
ครับ
ครับเราดำเนินการนำนโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปสู่การปฏิบัติเพื่อดูแลความสงบให้กับพี่น้องประชาชนที่ศรีเทพยังไงบ้างครับ
ครับก็คือจากจากวิสัยทัศน์ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพิทักษ์ชาติศาสน์กษัตริย์เป็นที่รักของประชาชนนะครับเป็นที่รักของประชาชนนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่แล้วนะครับ
ครับ อืม
อืม
มาสู่ของหลักการปฏิบัติงานของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
อืม
นะครับท่านก็มีหลักการปฏิบัติงานเนี่ยเจ็ดข้อ พวกเราเรียกกันว่าบัญญัติเจ็ดประการนะครับในข้อแรกเลยเนี่ยก็จะนะครับใกล้ชิดใช่ไหมครับเป็นมิตรอบอุ่นและปลอดภัย
ครับ อืม อืม
นะครับก็นำมาสู่โครงการ
อืม
Stop Walk and Talk
อืม
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในส่วนของโครงการ Stop Walk and Talk นะครับภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยท่านผู้บังคับการเนี่ยท่านพลตำรวจตรีอภิชาติศิริสิทธิ์เนี่ยท่านให้ความสำคัญครับท่านติดตามอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับในการทำงานเนี่ยอย่างของเราเนี่ยทำมาสี่เดือนนะพอสี่เดือนปั๊บเนี่ยท่านบอกว่าเอ๊ะ
อืม
มันต้องมีการต่อยอดแล้วนะ
อื
นะมันจะทำอยู่
อืม
ม
เท่านี้ไม่ได้นะครับต่อยอดด้วยการที่ท่านบอกว่าต้องไปเพิ่มละนะเพิ่มเป็นสอง
อ๋อ
สองอย่าง
อืม
อย่างแรกก็คือนอกจากจะไปพบปะกับ
พูดคุย
ประชาชนทั่วไปแล้วนะครับ
อือฮึ
นะท่านก็เพิ่มอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ
ครับ อืม
คือกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่มีความทุกข์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนกระทำเกี่ยวกับทรัพย์นะครับชีวิตร่างกายต่างๆเนี่ยเราก็ไปพบปะเยี่ยมเยียนเขาให้กำลังใจเขานะครับให้ความมั่นใจเขาอีกนะครับ
อืม อ๋อ
อีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มที่สามก็คือบุคคลพ้นโทษครับ
อืม
บุคคลพ้นโทษเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะครับ
อืม ค่ะ
คือบุคคลที่ออกมาจากเรือนจำเข้ามาอยู่ในพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นก็
อืม
ก็จะจะต้องเฝ้าระวังละ
หวาดหวั่น
ใช
อา
นะครับเราก็ไปเลยครับไปพบปะพูดคุยเขา
่
ครับ
นะครับก็เหมือนกับเป็นการตรวจสอบครับ
ค่ะ
นะถ้าเขากลับตัวเป็นคนดีนะครับมีอาชีพสุจริต
อืม อืม
นะเราก็เป็นการให้กำลังใจเขานะแต่ถ้าเขา
เหมือนไป
อืม
ยัง
ป้องปรามในตัวด้วยนะ
ใช่ครับถ้ายังมีทีท่าว่าจะยังไม่เลิกนะครับ
อืม
มันก็เป็นการไปปรามนะครับว่าอย่าทำนะเพราะเราเฝ้าดูท่านอยู่นะอะไร
อ๋อ
อ
อื
อย่างเงี้ยครับ
ื
ม ๆ ๆ
ม
อย่างที่สองของท่านก็คือ ท่านเพิ่มเวลาครับ
ค่ะ
นะเวลาครับเดิมทีเนี่ยก็อาจจะบางท่านก็อาจที่ผู้ปฏิบัตินะครับก็อาจจะไปแป๊บเดียว
เวลา ครับ
อืม
อืม
ไปพูดไปคุยนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วถ่ายรูป
อื
ค่ะ
แลกเบอร์ใช่ไหม
อือ
ม
ครับแล้ว
ฮึ
อืม ๆ
ก็กลับละ
อืม
พอให้รู้ว่าทำแล้วนะอะไรอย่างงั้น
ทีนี้ท่านบอกว่าท่านบอกว่ามันต้องมีมีคุณภาพมันต้องมีเนื้อหาไปคุยกับประชาชนบ้าง
อืม ครับ
นะครับไม่ใช่แค่สามถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็กลับ ท่านก็กำหนดว่าระยะเวลาเนี่ยมันต้องอย่างน้อยสิบห้านาที
อืม สิบห้านาที
อืมสิบห้านาที
สิบห้านาทีนี้ไม่ใช่น้อยนะครับ
อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่น้อยนะครับพอมีเวลาสิบห้านาทีแล้วเนี่ยเนื้อหาสาระต่างๆที่จะต้องเอาไป
า
เอาไปบอกเอาไปเล่าให้ให้ชาวบ้านเขาฟังให้เขารับรู้เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าโรงพักละ
ครับ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยก็ต้องเอาทำอย่างไรคุณจะทำอย่างไรให้ลูกน้องคุณที่ออกไป
เอ๊ะ
Stop Walk ออกไปพบปะประชาชนเนี่ย
มีเรื่องคุยกับชาวบ้าน
มีข้อมูลติดนะครับติดตัวไปเพื่อที่จะพูดคุยเนี่ย
อืม
ไอ้อย่างของผมก็มีนะครับนะผมมีการประชุมที่ผมเรียกว่าประชุมวิเคราะห์อาชญากรรมประจำสัปดาห์อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
นะในการประชุมผมก็มีตั้งแต่รองผู้กำกับลงไปเลยนะครับรองผู้กำกับสารวัตรรองสารวัตร
อืม
หัวหน้าตู้ยามต่างๆเนี่ยมาร่วมประชุม
ครับ
ในการประชุมผมก็จะเอาข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาในแต่ละสัปดาห์นะครับ
อืม
ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเอามาบอกนะครับว่า
ค่ะ อืม
ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการอะไรไปในรอบสัปดาห์
อืม
นะจากนั้นนะครับเราก็มีการตรวจสอบโครงการ Stop Walk ของเราเหมือนกันนะครับในรอบสัปดาห์เราทำไปกี่ครั้งแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับทำกับกลุ่มคนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อีกอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการตรวจสอบตามโครงการหนึ่งเก้าหนึ่งฮะ
ค่
เดี๋ยวนี้หนึ่งเก้าห
อืม
ะ
นึ่งเนี่ย ผู้ประสบเหตุจากจากศรีเทพนะครับ
โทรเสร็จ ค่ะ
ครับ
จะจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยไปติดที่เพชรบูรณ์นะครับนะเสร็จแล้วที่
อืม
อ๋อ
เพชรบูรณ์เนี่ย
โอนมา
ก็จะ จะติดต่อกลับมาที่ศรีเทพ
อ้อ มันก็เหมือนกับสองชิ่งเนี่ย
ใช่
ครับสองชิ่งครับ
มันก็ต้องรอเวลาพอสมควร
มันจะเสียเวลา
สองชิ่งครับไม่ไม่เสียเวลาครับไม่เสียเวลาเราเรามีระบบที่ดีนะครับจะไวครับไว
อืม
อ๋อ
อืม
มากครับแล้วมีการตรวจสอบครับ
อือืม
นะสีที่ไอ้ทางทางภูธรจังหวัดนี่จะตรวจสอบว่าไปจริงหรือเปล่ารีบไปหรือ
อ๋อ
อ
ยังตามเวลาหรือเปืล่า
ม
เออ ๆ ๆ
นะครับ
เห็นเขาบอกว่า เจ็ด นาที ถ้าอยู่ในเขตอำเภอเดียวกันนี่ถึงเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอย่างภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเราได้ชนะเลิศนะครับเป็นโรงพักระดับกลางเนี่ยสองปีแล้วนะครับของของ
อืม อืมอืม
อืม
หนึ่งก็หนึ่งนี่นะครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้พอในเรื่องของการวิเคราะห์อาชญากรรมของภูธร
ครับ
ของของโรงพักศรีเทพเนี่ย
อืม
เราก็เอาฝ่ายสอบสวนละจะต้องมาบอกว่าในรอบสัปดาห์นะท่านมีมีคดีเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับมีลักทรัพย์ไหมฉ้อโกงไหมอะไรพวกนี้เอามาพูดในที่ประชุมฝ่ายสืบสวนก็ไปทำอะไรมาบ้างไปจับอะไรมาไปตามคดีลักทรัพย์ของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถึงไหน
อืม ครับ อืมๆ
ค่ะอืม
บ้างอะไรบ้าง เอาฝ่ายป้องกันปราบปรามครับแล้วท่านทราบแล้วว่าอาทิตย์นี้มีเหตุลักทรัพย์ตรงนั้นตรงนี้มา
อืม
ท่านต้องมาวางแผนในการจัดสายตรวจละมีสายตรวจหรือยังตรงนั้นมีตู้แดงหรือยังนะท่านก็มาวางแผนสิครับนะเสร็จแล้วฝ่ายจราจรนะครับก็เอาเรื่องของสถิติคดีจราจรที่เกิดขึ้น
อืม อืม ครับ อืม
นะครับรถชนตรงไหนสาเหตุเพราะอะไรเราเอามาวิเคราะห์กันในที่ประชุม
อืม โอ้โฮ
เสร็จแล้วตรงนี้แหละครับมันคือข้อมูลที่จะให้ลูกน้องเราออกไปไปคุยกับชาวบ้าน
อืม
อืม
นะเช่นอย่างตอนนี้มีคดีลักทรัพย์นะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการว่า
ค่ะอือฮึ
มีเอ่อมีแก๊งนะครับลักทรัพย์ที่มาในรูปของที่มาทำที
ลูกค้ามาซื้อ
มา
ซื้อซื้อ
สินค้าการเกษตร
ซื้อ
สินค้าพวกนี้นะครับ
นี่นะครับ
อืม
ครับ
นะเกิดถึงตำบลหนึ่งเนี่ยอีกตำบลหนึ่งก็ต้องเอาไประมัดระวังละ
ใช
นะครับไป
อืม
่
บอกไปบอกไปเล่าให้ชาวบ้านฟังแล้วว่า
นี่เป็นการเตือนภัยได้เลย
อย่านะครับนะระมัดระวังนะอย่าไปเผลออย่างนี้นะครับ
อืม อาอันนี้เป็นข้อมูลที่เวลาจะไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน
แล้วในขณะเดียวกัน ครับขณะเดียวกันนะครับอย่างสีเทพนะครับเราทำ
โอ้โฮ
ครับ
เราทำแผ่นพับ
มีแผ่นพับแจก
อือฮึ
แผ่นพับแจกนะครับเรียก
ด้วยให้ความรู้
รู้ทันมิจฉาชีพนะครับ
ว่าเรารู้ทันมิจฉาชีพนะครับ
อื
อา
ในนี้ก็จะมีนะครับวิธีการของ
ม
ครับ
มิจฉาชีพนะครับหลายรูปแบบ
ค่ะในรูปแบบต่างๆโอ้
นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งตกทอง ไอ้แก๊งเมื่อสักครู่นี้ก็มีนะครับเราเรียกว่า
อืม
ค่ะ
แก๊งใบมะกรูดเพราะวันนั้นมันมาซื้อใบมะกรูด
ใบมะกรูด อ๋อ แก๊งใบมะกรูด
นะครับ
ชื่อน่ารัก
แก๊งใบมะกรูดนะ
โอ้โฮ
ครับเรา
โอ้โฮ
นะมันจะมีแก๊งตกทองอ่า
ก็เรียกเรียกเรียก ครับ
อืม
เล่นกำถั่ว อ๋อ มีเยอะมาก
ครับ ครับ
อืม อ๋อ
ทีนี้ในส่วนของของประชาชนทั่วไปนะครับท่านท่านผู้บังคับการเนี่ยท่านก็อยากจะต่อยอดถึงขนาดว่าเวลาไปพบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่ท่านมีกำลัง
ครับ
ท่านมีกำลังทรัพย์พอเพียงพอที่จะติดกล้องวงจรปิด
อ๋
นะครับก็แนะนำว่า
อืม
อ
ติดสิครับมันดีมันดีต่อตัวทรัพย์ตัวเองแล้วมันยังช่วยนะครับช่วยในการเบาะแสให้กับ
เออๆเป็นเบาะแส เวลาเกิดเหตุการณ์ในพื้นที่ใกล้เคียงอืม
เพื่อนบ้านได้นะครับในการปราบปรามอาชญากรรมได้ครับ
โอ้โฮ นี่ครับก็เป็น
ครบเลย
เหมือนกับการต่อยอดนะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
คือไม่ใช่แพ่
ค่ะ
แค่ไปหยุดไปพูดไปคุยเฉย ๆ อันนี้ยังกำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะครับว่า
อือฮึ ใช่ค่ะ
คนที่เป็น ตกเป็นเหยื่อ
ครับ
อืม
กับคนที่ก่ออาชญากรรม
ครับ
ที่พ้นโทษมา
ค่ะ
ครับ
สอง กลุ่มนี้ตำรวจภูธรที่ศรีเทพเนี่ยจำเพาะเจาะจงว่า
ค่ะ
ไปเยี่ยมท่านบ่อย ๆ หน่อย
ใช่ มีทั้งงานใน
นะครับ
มันอยู่ในงานของส่วนการป้องกัน แล้วก็ปราบปรามไปในตัวเลย
อืม ท่านที่พ้นโทษไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดว่า โอ้โฮ อะไรเนี่ย ตำรวจมากดดันเรื่อย
อ่
อื
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
คิดเสียว่าตำรวจมาเป็นพี่เลี้ยงให้
ถูก
ใช่ครับ
ดีแล้วนะครับ
ต้อง ใกล้ชิดพูดถึง
ใช่ครับ
มาเตือนสติ
การเป็น
ครับ
อา ท่านจะได้ไม่ต้องไปก่ออาชญากรรม
อืม ใช่และตำรวจที่นี่ไม่ได้เป็นพี่เลี้ยง
ครับ
อืม
อย่างเดียวคุณลัญจกร ที่เราได้เกริ่นไปเมื่อต้นรายการเป็นโครงการที่น่าสนใจและคุณผู้ชมอยากทราบมากนั่นคือโครงการพ่อแม่สมมุติ
ครับ ใช่แล้วครับ
ตรงจุดนี้นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อืม เป็นยังไงครับ?
โครงการพ่อแม่สมมุติเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยครับเนี่ยเพิ่ง
เป็นโครงการ
ค่ะ
เคยครับ
ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ
อ
อ๋อ เหรอครับ?
นะใช้นักเรียนตำรวจชั้นปีที่สองนะครับ
ืม
อา
คือที่มาของที่เราเอาโครงการตรงนี้เข้าเข้ามาดำเนินการเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราทำหมู่บ้านชุมชนสัมพันธ์ครับ
ค่ะ
อืม
หมู่บ้านชุมชนสัมพันธ์เนี่ยปีนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยเราเลือกหมู่บ้านสะปลือหมู่บ้านนี้มีปัญหานะครับปัญหาที่ให้ไปเราเราแก้ก็คือปัญหาเรื่องของยาเสพติดครับความ
อืม
อืม
แตกแยกนะครับในในหมู่ในหมู่ชาวบ้านด้วยกันเอง
ครับ
นะครับเราก็เอ๊ะทำยังไงนอกเหนือจากวิธีการนะครับโครงการต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมีอะไรจะไปเสริมไหมนะ
อืม
อืม
ก็มีท่านรองผู้กำกับฝ่ายป้องกันปราบปรามของผมนะครับคือท่านพันตำรวจโทธนิสรแสงท่านั่ง
ครับ
ท่านท่านเคยเข้าโครงการพ่อแม่สมมุติมาเมื่อตอนสมัยท่านเป็นนักเรียนในร้อย
อืม
อ
ตำรวจเนี่ยท่านก็
อือๆ
ืม
บอกเอ๊ะดีนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ในระหว่างพ่อกับลูกเนี่ยถึงแม้จะสมมุตินะครับทั้งพ่อสมมุติแม่สมมุติเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านท่านออกจากโครงการตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้วท่านก็ยังมีการติดต่อกับพ่อแม่สมมุติของท่านที่ที่อยู่สุพรรณบุรี
อืมๆ อืม อืม อืม
นะครับผมก็อ้าวแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย โรงพักศรีเทพนะครับเราได้ตำรวจใหม่ นะครับเป็นตำรวจสิบตำรวจตรีที่จบจากโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยมา
อืม
ค่ะ
บรรจุอยู่สิบสามนายเอาถ้าเรา
อืม
อืม
เอาโครงการนี้เข้าไปก็นี่แหละครับ เป็นจะไปเป็นลูกสมมติก็คือคนพวกนี้แหละครับสิบสามคนเนี่ยเข้าไป
อืม
แล้วก็โครงการนี้เข้าไปบอกกับชาวบ้าน
อืม อืม
นะว่าเราจะเอาโครงการตรงนี้เข้ามากับท่านนะ
ยังไงครับ คือกำหนดบทบาทยังไง ใครเป็นลูก ใครเป็นพ่ออะไรยังไง?
ครับ
อา
คือคือพอพอชาวบ้านเอาปั๊บนะครับชาวบ้านเห็นด้วยเอาด้วยเนี่ยเราก็ไปบอกชาวบ้านว่าท่านไปคัดเลือกมาปีนั้นเรากำหนดห้า
อืม
ห้าครัวเรือน
ห้าครอบครัว
ห้า ครัวเรือน
ใครอยากจะเป็นพ่อแม่สมมุติใครอยากจะมีลูกตำรวจนะครับ
อ๋
อืม ให้ตำรวจไปเป็นลูก
ห้าครัวเรือน
อ
คัดกันมานะครับโดยที่
เอาชาวบ้านเนี่ยนะใน
ชาวบ้าน
เป็น
ชุมชนเนี่
ครับผม
พ่อเป็นแม
ยนะครับ
ชาวบ้านครับผ่ม
เป็นพ่อเป็นแม่
ครับเป็นพ่อเป็นแม่ครับ
อืม
มีข้อจำกัดอยู่นิดเดียวก็คือ
ๆ อา
เออหลีกเลี่ยงที่มีลูกสาวที่ยังไม่มีครัวเรือนหน่อย
อ๋
อ๋อ
ครับเราก็ไม่อยากจะมาบานปลายในเรื่องของชู้สาวนะครับจากนั้น
อ ค่ะ
อ๋อ
เราก็มาคัดตำรวจของเราห้านายเอาสมัครใจที่อยากจะไปเป็นลูกสมมุติห้านาย
อืม อืม อืม
นะครับ เออเรากำหนดระยะเวลานะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดวันไปอยู่กับกับชาวบ้านในเจ็ดวันแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราใช้แบบ
อืม
เอ่อความเป็นจริงนะตามความเป็นจริงก็คือเวลาเข้าเวรคุณมาเข้านะออกจากเวรคุณกลับไปอยู่กับพ่อแม่นะ
อืมๆ อืม
นะครับในวันที่มีการส่งมอบเนี่ยในวันนั้นนะครับก็มีมีการทำใบสีสุขวัญ
อ
มีนายอำเภ
อืม
ืม
อครับมาเป็นประธานมาเป็นสักขีพยานมี
อ้อ
อืม
นะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยมามาร่วมโครงการเยอะเพราะว่ามันเป็นโครงการใหม่ที่เขาไม่เคยได้ยิน
อืม ครับ
ค่ะ
อืมให้ตำรวจไปอยู่กับชาวบ้าน
นะครับ ชาวบ้านครับ
ไปเป็นลูกชาวบ้าน
เป็นลูกชาวบ้านเออ
ครับพอมาปีนี้ฮะปีห้าแปดเนี่ยเราก็ไปทำอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านเดิมนะครับชื่อหมู่บ้านบึงนาจาร
อืม ค่ะ
ทีนี้เราไม่ต้องพูดเลยว่าเราจะเอาโครงการนี้ก็ไปชาวบ้านร้องขอเลยครับ
อืม
โอ
ขอให้
้
อืม
มีโครงการนี้อีกนะ
เพราะว่าทราบที่มีหมู่บ้านที่หนึ่ง
เอ๊ะ เดี๋ยวคือคือตำรวจเนี่ยไปอยู่กับชาวบ้าน
ค่ะ
ไปกิน ไปอยู่ ไปนอน
ครับ
อือฮึ ต้องช่วยเขาทำงาน
อย่างนั้นเลย
ครับ
ด้วยนะคุณพ่ออา
เออไปช่วยเขาทำงาน
ครับเอาอย่างปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยเราก็ปรับรูปแบบนิดนึง
เหรอ
ค่ะ
เอาห้าห้าหมู่ห้าครอบครัวเหมือนเดิมนะครับตำรวจห้าคนเหมือนเดิม
อืม ครับ
แต่เราปรับตรงที่ว่าวันเวลาครับนะปีที่แล้วเจ็ดวันเข้าเวรมาเข้าอันนี้ปีนี้เรามองว่าเอ๊ะเวลาบางทีมาเข้าเวรผัดดึกเนี่ย
อืม อืม
พอเช้าไปก็ไปพักผ่อนก็อาจจะดูไม่ดี
อืม อืม
ปีนี้ห้าวันครับไม่ต้องเข้าเวรเข้ายามครับตัดออกไปเลยคุณไป
อืม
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 อยู่กับชาวบ้านตั้งแต่เช้านะครับตื่นนอนยันเข้านอนเลยคุณไปอยู่ตลอด
อ๋อตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เขาไปไร่ไปนา
อ๋อ
ก็ต้องไปกับเขาด้วยนะอืม
ไปด้วยครับก็คือก่อนที่เราจะปล่อยตำรวจที่ที่เป็นลูกสมมุตินะครับเข้าไปอยู่กับชาวบ้านเนี่ยเราก็เรา
ค่ะ
อืม
ก็เอาเขาเข้ามามาพูดคุยว่า
อืม
คุณต้องคุณต้องนึกถึงบทบาทสองบทบาทนะบทบาทแรกคือบทบาทของความเป็นลูก
อืม
อืม
ถึงแม้จะเป็นลูกสมมุติก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ลูกก็คือคุณต้องเชื่อฟังพ่อแม่คุณต้องช่วย
อืม
อืม
พ่อแม่ในการทำมาหากินพ่อแม่มีอาชีพอะไรคุณต้องไปทำ
อืม อื
นะครับคุณต้อง
อืม
ม
ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความรักใคร่
อืม
เอาไว้เนื้อเชื่อใจคุณให้ได้
เออ
นะครับนี่คือบทบาทของความเป็นลูกนะครับ
ค่ะ
อืมๆครับ
บทบาทของความเป็นตำรวจคุณก็ต้องมีนะในระหว่างที่
อืม
อืม
ที่อยู่กับพ่อแม่สมมุติเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยความเป็นตำรวจด้วยการที่ ชี้แจงแนะนำในบางสิ่งบางอย่างที่ชาวบ้านอาจจะยังไม่เข้าใจเช่น
อืม
อืม
ครับ
ทำไมต้องใส่หมวกกันน็อกเหรอครับ
อ
นะไม่เห็นสะดวก
อืม
ืมอืม
สบายเลยเป็นเพราะอะไรแล้วทำไมตำรวจชอบจับ
ๆ ๆ
อืม
เออ
คุณก็ต้องเอาไปอธิบายว่าหนึ่งมันเป็นข้อกฎหมายนะครับกฎหมายก็บังคับอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
มันเป็นผลดีนะครับถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะมันก็ save ร่างกาย
เออ
save ชีวิตของคุณได้อย่างนี้ครับ
ถ้ามองดูอย่างงี้ก็คือว่า บทบาทคือตำรวจเอาไปเป็นลูก
ใช่ครับ
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยสมมุติ
อือ
ใน
ใช่ครับ
ฮึ
ในพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนนั่นแหละ
ในชุมชนค่ะ อือฮ
ใช่ครับ
แต่เป็นึการสร้างความสัมพันธ์อย่าง โอ้โฮแนบแน่นนะ
ใกล้ชิดนะ
ครับ
ใกล้ชิดนะครับ
เป็นคนในครอบครัว
ครับ
เป็นคนในครอบครัวอยู่ ห้า วันเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อย ห้า วันนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผลเป็นรูปธรรมผลลัพธ์ออกมาเลยเนี่ย ท่าน
เป็นยังไง
ผล
ผู้กำกับเห็นอะไรบ้างครับ?
บ้าง
ผลนะครับนะคือความคาดความความตั้งใจของเราจุดประสงค์ที่เราเราใช้โครงการนี้ขึ้นไปเนี่ยเราเราเราคิดกันว่ามันเหมือนกับเราไปปลูกต้นกล้วยสักต้นหนึ่ง
อืม
อ
นะครับ
ื
อืม
ม
เราก็คงไม่ได้คิดว่าเราจะได้ดอกได้ผลจากต้นกล้วยต้นเดียวที่เราไปปลูกหรอก
ค่ะ
ก็คือ
อือ ๆ ๆ
เราคงไม่ได้หวังผลกับพ่อแม่สมมุติคนเดียวหมู่บ้าน
อือฮึ
ครับ
ดีครอบเดียวเดียวนะครับ
อืม
เราหวังผลถึงว่าถ้าต้นกล้วยต้นนี้
อืม
นะครับน้ำดีดินดีปุ๋ยดีเนี่ยเขาจะแตกหน่อใช่ไหม
อืม
อื
ครับ
อ๋
นะนั่นหมายถึงว่า
ม
อ
นะถ้าตำรวจเราไปปฏิบัติดี
อืม
กลุ่มเครือญาติล่ะครับนะพี่ป้าน้าอาพ่อ
อืม
โอ้โฮเชื่อม
แม่ที่เขา
ใช่เขามีเครือกัน
โยงกันไปหมดนะ
ใช่ไหมครับที่เขามีเนี่ยอย่างอย่างในในอย่างในโครงการตรงนี้นะครับ
หมด ค่ะ
อืม
เวลาตอนเย็นทานข้าว
อาๆไปเจอะไปเจอไงเออนะ
จะเห็นไหมครับชาวบ้านก็จะมาล้อมวงครับล้อมวงทานข้าวด้วยกันหลายคน
อืม
โอ้โฮ วันนี้ได้กินข้าวกับตำรวจ
นะครับ ใช่ครับ
ฉันมีลูกตำรวจ
เออ
ก็ก็ได้มีโอกาสนะครับในการอ่ะพบพูดคุยและในการที่จะเอาสาระต่างๆเข้าไปสอดแทรกช่วงนี้
เออ เออ
มันก็มีความรู้สึกที่ดีกว่าการที่แต่งชุดตำรวจ
อืม
เออ
ไปพูดไปคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะดีกว่ากันเยอะ ทีนี้ในมุมกลับ
นะ
ท่านผู้กำกับ เดี๋ยวเวลาจะหมดเสียก่อน ในมุมกลับเนี่ย
ค่ะ
ในความเป็นจริงเนี่ย
อือฮึ
ละครทุกเรื่องมันไม่ได้ Happy Ending เสมอไป
อือฮึๆ
ใช่ครับ
มีไหมส่งไปแล้ว แล้ว โอ้โฮ เหมือนลูกทรพีหรือไปก่อปัญหาอะไรเกิดขึ้นมี
ไม่มีครับไม่มีครับ
<chuckles>
ไหม
ไม่มีครับเพราะหนึ่งนะครับอาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้น
เออ
อ๋อ ห้า
นะครับระยะเวลาที่
อืม
วัน
สั้นเนี่ยคือคือในส่วนของผลลบเนี่ยเราอาจจะเห็นน้อยมากหรืออาจจะไม่เห็นเลย
อ่
อืม
แต่ผลที่ดีเนี่ยหมายถึงว่าความที่ชาวบ้านเขาเขาไม่เคยมีลูกที่เป็นตำรวจ
า อืม อืมอืม
อืมพความรู้สึกภาคภูมิใจ
นะครับพอวันหนึ่งมีมีมีตำรวจเป็นลูกมีลูกเป็นตำรวจแล้วเนี่ยเขาเหมือนเขาภูมิพอใจครับเขาภูมิใจ
อืม ใช่ใช่
อืม
เขาชอบครับ
ก็ก็แสดงให้เห็นว่าเรื่องของการเตรียมคนของเราเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ
ครับ
คือหมายถึงเตรียมคนที่จะไปเป็นลูกสมมุติเขา
อืม ใช่
เรา train เยอะครับ
เนี่ยนะ
ถูกต้อง
เราช่วงเรา train ในช่วงช่วงที่ก่อนที่จะปล่อยออกไปเนี่ยโอ้นานครับ
โอ้โฮ ทำการบ้านทำ
เพราะเราก็กลัว
เออ
แบบฝึกหัดมาเยอะเลย
ตรงนี้เหมือนกันครับกลัวตรงว่าเวลาไปทำไม่ดีขึ้นมาเนี่ยมัน
นะ เป็นเรื่องเลยนะครับ
มันลบไปสองสามเท่าตัวเลยนะครับ
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
พรรคพวกไปกันเป็นสิบสิบคนผ่านไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรไปสักคนหนึ่งมีปัญหาขึ้นมานี่โอ้โหเป็นเรื่องเลย
ครับ
อ
ครับ
ครับยังจะต่อยอดไปเรื่อยๆไหมครับโครงการ
ืม
ก็คิดว่าปีหน้าน่าจะต้องมีอีกเพราะว่าผมว่าเนี่ยตอนเนี้ยผู้ใหญ่บ้านที่ที่อยากที่จะให้เราไปทำในปีต่อๆไปเนี่ยเริ่ม
นี้ อืม
ค่ะ
อืม
พูดแล้วนะครับเอาอีกนะโครงการ
อ
ครับ
ตรงนี้ครับ
ื
อืมอ่ะอุ้ย
มเป็นโครงการที่ ชาวบ้านพึงพอใจนะคะ
มองเวลาดูคุณ
กับ
ครับ
หมดเวลาแล้วนะฮะ
โครงการ พ่อแม่สมมุตินะคะ
อ่าอันนี้น้องๆจากที่ไหนนะครับเนี่ยมาดูงาน นะ <laughs> แต่มาดูงานตอนจบพอดีนะครับวันนี้
<chuckles> ในห้องส่ง ใช่ค่ะ
คงเอ่อ ช่วงสุดท้ายไม่ได้แล้วนะฮะต้องขอขอบพระคุณพันตำรวจเอกธิติพัฒน์อินทรรักษ์ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านโอกาสต่อไปได้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้ท่าน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
อีกนะคะ
เราจะเห็นว่าเมืองมะขามหวานนี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เขา
หวานทั้งคนหวาน
ดำเนิน